แม้ว่าหัวใจ ของเธอนั้นมีเจ้า ของไม่ต้อง สื่อ ไม่ต้องกลัวน้ำตานองไม่ต้องมาเรียกมาร้อง ขอให้เธอนั้นมา กับพี่ หัวใจของน้อง ลำร้องหาเธอชาวคำแสนจะรักกำน้ำตาไม่มีจะไหล อย่าคิดลืมพี่แต่แล้วก็สุดหักใจ สุดหักห้ามใจไม่ไหว เพราะว่าหัวใจ ฉันเป็น ทาสเธอ ฉัน รักเธอยิ่งกว่าใครใคร เธอจะรู้หรือไม่ ว่าใจฉันมัน เสมอ ถึงเธอมีชายที่ดีดีกว่าเธอยังมั่นต่อเธอเสมอเพราะฉันรักเธอยิ่ง นัก ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกัน ไม่ได้ แม้ว่าหัวใจ ของเรารักกันยิ่งนัก เพราะเธอ มีคู่ อยู่แล้วเธออย่ามารัก แม้นหากชาติหน้ามีรัก ก็เป็นคนรักคนแรกของเธอ
โอ้โหแน่นอนจริงนะ